วันวาเลนไทน์กับวันเกิดแก้มบุ๋มปีนี้ก็ได้มาแช่ออนเซ็นจ้า ตั้งแต่มาอยู่ญี่ปุ่นก็บ่เคยไปแช่จักเทื่อ ย้อนอยากอายนี่ล่ะ เดี๋ยวสิเว้าความอายให้ฟัง เข้ามาถึงแล้วก็ถอดรองเท้าจ้า หม้องนี้ก็จะเป็นหม้องถอดรองเท้า อันนี้ก็โยชิคุงก็ไปห้องสำหรับผู้ชายเด้อค่ะ ออนเซ็นอยู่นี่ก็จะแยกกันหญิงชายจ้า นี่ก็เป็นห้องแช่ออนเซ็นของผู้หญิง มาเว้าถึงความอายต่อ อายจั่งใดวะติ เวลาเขาเจ้าแช่น้ำออนเซ็นอยู่นี่ มันจะเป็นห้องรวม เขาเจ้าก็บ่ให้ใส่อิหยังเดะ ให้ถอดเสื้อผ้าออกหมดแล้วก็ลงแช่อ่างนำกันจ้า โอ้ยน้อ ก็เห็นของกันหมดทุกซอกทุกมุมละจ้า สิบ่ให้อายจั่งใด นี่หลังจากที่แก้มบุ๋มแช่ออนเซ็นแล้วประมาณ 40 นาทีจ้า แล้วก็มาใส่เสื้อผ้า แช่ออนเซ็นก็คือแช่น้ำอุ่นนั่นล่ะจ้า มื้อนี้ก็ใช้เวลาแช่ออนเซ็นประมาณ 40 นาที เลือดลมก็ไหลแล่นดี เฮ็ดให้เบาตนเบาโตสบายโตดีดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นการมาแช่ครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจเลย
になる。ゆっくりできる。リラックスよ。
そうね。
うん。生まれて初めてのお風呂。
<laughs> เป็นครั้งแรกนะคะ มาแช่ออนเซ็น
ของขวัญวันเกิดที่เซอร์ไพรส์ที่สุดของปีนี้ก็คือ เค้กวันเกิดจากแม่ย่านี่ล่ะจ้า นี่ก็เป็นครั้งแรกเด้อจ้าที่แม่ย่าซื้อของขวัญวันเกิดให้ สำหรับมื้อนี้แก้มบุ๋มขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอตัวไปเป่าเค้กก่อน บ๊ายบาย